มหาวิทยาลัยสู่ตำบลสร้างรากแก้วให้แก่ประเทศ ได้จัดกิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการ โครงการหลักสูตรการสร้างผลิตภัณฑ์เพื่อเพิ่มมูลค่า จากวัสดุเหลือใช้ในท้องถิ่น ระหว่างวันที่ 25-29 ตุลาคม 2564 นำโดยศาสตราจารย์ดร.สามารถจับโจร อาจารย์อาวุธคันสอน และนักศึกษาสาขาทัศนศิลป์มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา
มีความแข็งความนุ่มความยืดหยุ่น
เราก็กลับไปทำให้ได้
แต่ว่าจะขึ้นโครงสร้างให้เป็นรูปเก้าอี้ไม่ได้เลยถ้าเราไม่ใช้ลวด
เหมือนอะไรก็ไม่รู้อันไหนก็ได้ที่เรา
ในการกำหนดรูปทรงนะเขาเรียกว่าเอาไลน์
พอทำได้เอาหินพัดก็ได้
ของตัวโต๊ะ ลักษณะนี้เป็นคล้ายๆโต๊ะแบบรีสอร์ทน่ะเป็นสไตล์ loft น่ะ นะ ตกแต่งรีสอร์ทตกแต่งสวนตกแต่งสวนประติมากรรมเนี่ย จะเข้ากับบริบทของธรรมชาติทันทีเลยนะครับ แล้วก็ถุงพลาสติกเนี่ย จะเป็นตัวอะไร แต่เป็นตัวกำหนดรูปทรง เมื่อเราใช้ วัสดุพวกขวดพวกกระป๋องกระแป๋งอะไรต่างๆหรือแม้แต่ ที่อาจารย์เอากระมังมาเนี่ยกระมังแตกใช้งานไม่ได้แล้วกระมังราคาถูกอันนี้เราใช้ไอ้ลวดนี่หุ้มเลยนะครับแล้วก็อะไรฮะ ลวดเนี่ย มันจะมีตัวทำให้ปูนเนี่ย ผ่านเข้าไปข้างในได้แล้วก็ไอ้ตัวลวดเนี่ยจะเป็น structure หรือว่าโครงสร้าง ตัวประสานของไอ้เนื้อปูนให้มันเกิดความแข็งขึ้น นะครับ เนี่ยพอเรากดให้แน่นอันนี้เสร็จแล้วเราก็จะใช้ลวดมัดอีกทีหนึ่งมัดให้ตึงเลยเพื่อให้โครงสร้างของไอ้ ตัวเก้าอี้เนี่ย ไม่อะไรไม่โยกสั่นคลอนนะครับแล้วก็ อันนี้เนี่ยเป็นลักษณะของ ความโค้งคล้ายๆเกือกม้า คล้ายๆเกือกม้าวนไปเนี่ยเพื่อที่เราจะเอาเก้าอี้ มาจัดอีก 3-4 จุดนั่งชมผลงานตรงนี้ นะครับนี่คือขั้นตอนการขึ้นโครงสร้าง เนี่ย ไม้พวกนี้ไม่จำเป็นที่เราจะต้องไปซื้อไม้เสียบลูกชิ้นไม้อะไรนะแต่จริงเอาไม้อะไรก็ได้เพื่ออะไรครับเพื่อเอาไว้ ไอ้ลวดถักพวกนี้บางทีมันไม่ต่อกันใช่ไหม ไม่ต่อกันแล้วก็เสียบเพื่อจะใช้ล็อก เฉยๆแต่งั้นบางทีใช้ไม้ทั่วไปอย่างนี้ก็ได้ นะครับแต่นี่เอาง่ายๆคือมีเหลือใช้แล้วเราก็เลยเอามานะเนี่ย บางส่วนที่ ถังขยะเนี่ยมีไม่ถึงเราใช้พวก เศษไม้ใบไม้ ที่มี ความคงตัวของรูปทรงเนี่ยเอามายัดเพิ่มด้วยก็ได้ นะครับเนี่ยเราจะเห็นว่า เราพยายามทำตัวของเก้าอี้ที่เป็นหินเทียมเนี่ยให้เล็กบ้างใหญ่บ้างเพื่ออะไรเพื่อลด ความรู้สึกแห่งความแข็งกระด้าง ของตัวเก้าอี้เพราะว่าธรรมชาตินั้นเนี่ยไอ้แพทเทิร์นหรือว่ารูปทรง ที่ ไม่เป็น square หรือว่าเป็นเหลี่ยมมันทำให้ความรู้สึกของการอะไรผ่อนคลายมันมากกว่า นะเดี๋ยวไอ้ผิวด้านบนเนี่ยก็ไม่ใช่เรียบ เหมือนแผ่นคอนกรีตนะอาจจะมีโค้งมี curve มีเว้ามันทำให้จังหวะการนั่งการสัมผัสอะไรต่างๆมันได้ความรู้สึกมากกว่าเนาะอันนี้ก็จะขึ้นต่อไปเรื่อยๆเนี่ยเรามีดินมีอะไรเนี่ยเอามาเพิ่มได้ นะครับหรือเป็นก้อนอิฐก้อนหินที่ของเหลือทิ้งเนี่ยเอามาใส่เป็นการกำจัดขยะไปในตัวด้วย นะครับสนุกด้วยเนาะ
โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้เข้าอบรมมีความรู้ในการพัฒนาทักษะ การต่อยอด และประยุกต์ใช้ในการสร้างอาชีพเสริม และสร้างรายได้ให้แก่ชุมชน โดยมีวิทยากรผู้ชำนาญการ อาจารย์อาวุธคันสอน จัดฝึกอบรมชาวบ้าน ทำหินเทียมจากขยะและวัสดุเหลือใช้ เป็นหินที่ผลิตขึ้นเลียนแบบหินจากธรรมชาติ และการออกแบบผลิตภัณฑ์จากวัสดุเหลือใช้ ให้ชาวบ้านนำมาประดับตกแต่ง ทัศนียภาพให้กับประติมากรรมศิลปะเพื่อชุมชน อบอุ่น ให้มีความสวยงามมากยิ่งขึ้น เป็นผลงานที่น่าตื่นเต้นและมีคุณค่าเป็นอย่างมาก เนื่องจากวัสดุที่นำมาใช้นั้น เป็นวัสดุที่หลายๆคนอาจจะมองข้าม และนำไปทิ้งโดยเปล่าประโยชน์ ซึ่งโครงการนี้ก็ทำให้เห็นแล้วว่า ขวดพลาสติกไม่จำเป็นต้องเก็บขายเพียงเท่านั้น และยังสามารถนำมาสร้างประติมากรรม เพื่อประดับตกแต่งให้ดูสวยงามทันสมัยมากยิ่งขึ้น และภาพต่อจากนี้เป็นภาพจริงๆ ไม่ใช่การแสดง เป็นวิวตอนกลางคืนของประติมากรรมเมืองพลับพลา
ในฐานะผู้เข้าอบรมนะคะ โครงการนี้ก็คิดว่าเป็นโครงการที่ดี ไม่ได้คิดละค่ะ คือถือว่าเป็นโครงการที่ดีมากๆเลย มากยังไงก็คือเราสามารถนำขยะที่เราคิดว่าเป็นสิ่งที่ทิ้งไปแล้วเนี่ยไม่มีประโยชน์นะคะ เอากลับมาทำประโยชน์ได้มากมาย มากมายกว่าที่เราคิด นะคะ ต้องขอบคุณท่านดร.สามารถ แล้วก็ดร.สายสุนี นะคะ แล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องทุกๆคน ขอบคุณมากจริงๆ อยากจะให้มีโครงการดีๆแบบนี้เกิดขึ้นในชุมชนของเราอีกต่อไปเรื่อยๆค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ